สวัสดีจ้า เมนูมื้อนี้จะมาเฮ็ดแหนมหน่อไม้สด ก็จะมีหน่อไม้ต้มสุกแล้ว ที่เคี่ยนแล้วก็สับไว้แล้วจ้า ให้มันสะเด็ดน้ำซะก่อน เครื่องปรุง ส่วนประกอบผงปรุงรสก็จะมีผงปรุงรส เกลือ น้ำตาล พริก พริกสด กระเทียม ข้าวเหนียว พริกสดผู้ใดสิใส่เป็นลูกก็ได้เด้อจ้า แต่ว่าอันนี้มันลูกใหญ่ก็เลยหั่น เนี่ย จะมาเฮ็ดแหนมหน่อไม้สดกัน มาเบิ่งขั้นตอนกันเลยจ้า ค่ะ ก่อนอื่นก็จะใส่หน่อไม้ลงไปก่อนเนาะจ้า หน่อไม้นี่ก็เป็นหน่อไม้ประมาณครึ่งกิโล เป็นหน่อไม้สด ถ้าผู้ใดบ่มีหน่อไม้สดก็เป็นหน่อไม้ดองก็ได้จ้า เอามาต้มซะก่อน แล้วก็จะใส่กระเทียมลงไป กระเทียมนี่ประมาณหัวใหญ่ๆ ก็ประมาณสองหัว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสุก นึ่งสุกแล้ว แล้วก็ปล่อยให้มันเย็นซะก่อนจ้า เอาไปละลายน้ำซะก่อนเนาะ บ่ให้มันติดกันเป็นก้อน ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลนี่ใส่ประมาณ 2 ช้อนชาจ้า หรือไผบ่ใส่น้ำตาลก็ใส่เป็นผงชูรสก็ได้จ้า เกลือ เกลือประมาณ 2 ช้อนชา ผงปรุงรสจ้า ประมาณ 2 ช้อนชา แล้วก็จะตำซะก่อนจ้า ตำให้ส่วนผสมเข้ากัน ถ้าผู้ใดบ่อยากตำกะใช้วิธีนวดซะก่อนก็ได้จ้า ใช้วิธีนวดบีบคั้นคลุกเคล้าเอา อันนี้ตำมันก็จะเข้าเนื้อได้กว่ากัน ส่วนผสมอันนี้ใส่หน่อไม้ประมาณครึ่งกิโลจ้า แหนมหน่อไม้นี่ถ้าเราเฮ็ดมื้อนี้ มื้ออื่นก็กินได้จ้า คล้ายๆ กันกับแหนมหมูเลยจ้า แหนมอย่างอื่นที่เราเฮ็ดเลยจ้า ส่วนพริกสดนี่จะยังบ่ใส่ในขั้นตอนนี้เนาะ พริกสดนี่จะไปใส่ในขั้นตอนที่เราแพ็คบรรจุ เราห่อ บางคนก็จะนวดเอา บางคนก็จะคั้นเอา หน่อไม้นี่ให้มันสะเด็ดน้ำซะก่อนจ้า อย่าให้มันแช่น้ำ ให้มันสะเด็ดน้ำเลย บีบน้ำมันออกจนแห้งเลยจ้า หน่อไม้บ่ให้มันเป็นน้ำ คันซั้นมันสิบ่เป็นแหนม ตำให้มันได้เลยจ้า ให้มันเข้ากันเลยจ้า ให้หน่อไม้มันอ่อนเลย พอตำจนได้ที่แล้ว บัดทีนี้ก็จะมาห่อกันเลยเนาะจ้า แต่ว่ามื้อนี้จะเป็นห่อเป็นแบบแหนมตุ้ม จะห่อเป็นแบบแหนมตุ้ม บ่ได้ห่อใบตอง ถ้าห่อใบตองมันก็จะหอมไปอีกแบบหนึ่งเนาะ จะหอมใบตอง ใบตองกล้วย แต่ว่าอยู่ในเมืองก็จะหาใบตองยากจักหน่อย คันอยู่แถวบ้านเฮาก็หาใบตองง่ายก็ห่อใบตองจ้า มันก็จะแซ่บกว่ากัน หอมใบตอง เดี๋ยวจะตักออกใส่ถาดซะก่อนจ้า มันจั่งแพ็คง่าย มันจั่งห่อง่าย เดี๋ยวก็จะมาแพ็คกันเลยจ้า ขั้นตอนนี้ก็จะใส่พริกเข้าไปนำจ้า จะได้มีอรรถรสเวลากินเนาะ มัดให้แน่นจ้า จะคล้ายๆแหนมหมูเลย ปลายถุงก็จะตัดออก เฮ็ดประมาณนี้จ้า ใส่พริกเข้าไปนำ เดี๋ยวจะขอเวลา แพ็คก่อนจ้า ขอเวลาห่อก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกทีเนาะจ้า อันนี้ก็บ่แม่นตุ้มจิ๋วปานใดเนาะจ้า ก็จะใหญ่กว่าแหนมตุ้มจิ๋วอยู่ ห่อกินเองบ่เป็นหยังดอกจ้า เฮาเฮ็ดกินเอง เฮาก็ตามที่เฮาสะดวก ตุ้มจิ๋วเกินไปมันก็จะคำน้อยไปเนาะ ผูกให้แน่นเลยจ้า มัดให้แน่นเลย จ้า อันนี้ก็ห่อเรียบร้อยแล้วจ้า แหนมตุ้ม หน่อไม้ครึ่งกิโล ได้แหนมตุ้ม 26 ห่อ แต่ว่าก็สิใหญ่กว่าตุ้มจิ๋วอยู่สองเท่าจ้า เฮ็ดใหญ่กว่าตุ้มจิ๋วอยู่สองเท่า ได้อยู่ 26 ห่อ ใส่ถุงขนาด 4 คูณ 6 นิ้วจ้า ถ้าผู้ใดมักกินแหนมเนาะ ลองเบิ่งได้เด้อจ้า อันนี้ก็เป็นแหนมหน่อไม้สดจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ไอดินถิ่นบ้านบ้านกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับไอดินถิ่นบ้านบ้านแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้กับไอดินถิ่นบ้านบ้านในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อ เพื่อบ่ให้พลาดในคลิปต่อๆ ไปจ้า